วิธีใช้ X-Terra Pro อย่างละเอียดนะครับ ปุ่มด้านข้างนะครับ คือปุ่มเปิดนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มเปิดไฟหน้าจอนะครับ แต่ถ้าเรากดค้างนะครับ มันจะเป็นไฟฉายนะฮะผมลองกดค้าง นี่ฮะ เห็นไฟที่มือนะครับ ใช้สำหรับเดินกลางคืนนะครับ กดค้างอีกทีก็จะดับนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นเชื่อมต่อหูฟังไร้สายนะครับ แต่เขาไม่มีหูฟังไปให้นะครับ ต้องซื้อเพิ่ม นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ไฟหน้าจอนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ แถบตรงนี้เป็นโหมดแยกโลหะนะครับ สเกลแยกโลหะต่างๆนะครับ อันนี้เป็นค่า ไอ ดี เวลาเราตั้งค่าต่างๆฮะ ส่วนตรงนี้เป็นความถี่ที่ใช้นะครับ แถบตรงนี้นะครับ คือค่าความไวหรือความลึกนะครับ ขณะที่เราอยู่ในหน้าจอหลักแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดบวก ก็จะเพิ่มความไวนะครับ ยิ่งไวจะยิ่งหาได้ลึกนะครับ แต่จะมีสัญญาณรบกวนนะครับ ดูแถบนี้ก็จะขึ้นมาสุดเลยนะครับ ถ้าผมลดลงนะครับ ลดความไวลง แถบตรงนี้ก็จะลดลงตามนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเลือกโหมดค้นหานะครับ เขาจะมีโหมด Park นะครับ สัญลักษณ์นะครับ เป็นเหมือนสวนสาธารณะนะครับ กดตรงนี้นะครับเพื่อเปลี่ยน ครับ Park หนึ่ง Park สอง เห็นไหมฮะ จะเป็นเลขสอง Field หนึ่ง Field สอง แล้วก็ Beach หนึ่ง สอง นะครับ โหมด Park หนึ่งนะครับ ความถี่ที่เขาให้มาคือ สิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ เราสามารถเลือกได้ ทั้งหมด สาม ความถี่นะครับ โดยการกดตรงนี้ ห้า สิบ สิบห้า นะครับ อ่า แต่เริ่มต้นเขาให้ สิบ นะครับ โดยหลักการแล้วนะครับ ยิ่งความถี่สูงเนี่ย มันจะเก็บของ ได้ละเอียดขึ้นนะครับ ความถี่ต่ำ อย่าง ห้า นะครับ ก็จะหาของใหญ่นะครับ ได้ดีที่อยู่ลึกนะครับ แต่ว่ามันไม่เสมอไปนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความถี่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า พื้นดินในโลกของเรามันแตกต่างกันเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งโลหะต่างๆนะครับ เราต้องไปลองเองหน้างานจริงนะครับ แต่ในค่าเริ่มต้นเนี่ยขอให้มาที่ สิบ นะครับ Park หนึ่งก็คือโหมด Park เนี่ยเอาไว้สำหรับ พื้นที่ในเมืองนะครับ ที่มีสัญญาณรบกวนจาก อากาศเยอะ มีขยะใต้ดินเยอะนะครับ จะใช้ Park หนึ่งนะครับ หาของทั่วไป Park สองนะครับ กดตรงนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนโหมด Park สองเนี่ยหาของได้ละเอียดขึ้น เพราะเขาใช้ความถี่ สิบห้า เห็นไหมฮะ ต่อไป Field Field เนี่ยก็คือตามทุ่งนาป่าเขานะครับ โดยหลักการเขาจะทำความลึกได้ดีนะฮะ Park หนึ่งนะครับ เหมือนการหาของทั่วไปนะครับ หรือว่าหาเครื่องมือโบราณอะไรของโบราณต่างๆนะครับ แล้วก็สองเนี่ยก็จะละเอียดขึ้นเห็นไหมฮะ เขาจะเปลี่ยนมาเป็นความถี่ สิบห้า นะครับ ส่วนโหมดที่สาม Beach นะครับ ตามรูปเลยครับ ก็คือโหมดทะเลนะครับ เขาจะสู้กับแร่เกลือจากทะเลนะครับ หนึ่ง ก็คือสายเปียกสายแห้งนะครับ โหมดนี้นะครับจะให้มา แปด กิโลเฮิรตซ์อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนไม่ได้เห็นไหมฮะ แล้วก็สองนะครับสำหรับลงน้ำนะครับ ถ้าลงน้ำเค็มเนี่ยให้ใช้โหมดสองนะครับ เห็นไหมครับว่าสองโหมดเนี่ยใช้หน้างานไม่เหมือนกันแต่ความถี่เดียวกันนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าความถี่เนี่ยไม่ได้กำหนดทุกอย่างเสมอไปนะครับ แค่เป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับ อาจจะลองพักหนึ่งก่อนนะครับ มาดูกันที่โหมดย่อยต่างๆนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เราจะดูยังไงให้เรากดปุ่มฟันเฟืองตรงนี้นะครับ อ่าโหมดที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเดินต้องทำนะครับสำคัญมาก มันจะเป็นเครื่องหมายนะครับ จูนอากาศนะครับ ก็คือตัดสัญญาณรบกวนจากอากาศนะครับ วิธีก็คือพอเราเลือกโหมดนี้แล้วใช่ไหมฮะ ให้เรากดถูกผิดครับผม โดยก่อนที่เราจะกดถูกผิดให้เรายกจานขึ้นสูงจากพื้นนะครับ แล้วกด ครับผมจูนอากาศเรียบร้อยแล้วครับ เดินได้นะครับ แต่ก่อนจะเดินนะครับ ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณรบกวนจากในดินเยอะๆนะครับ โหมดแรกเป็นอากาศนะครับ สัญญาณรบกวนจากอากาศ ให้เราไปโหมดที่สอง กดฟันเฟืองเหมือนกัน ปึ๊บ เห็นไหมฮะ จะเป็นรูปปั๊มจานนะครับ วิธีก็คือให้เรากดถูกผิดค้างไว้นะครับ แล้วปั๊มจานขึ้นลง จนกว่าตัวเลขหน้าจอตรงนี้จะนิ่งนะครับ หรือเสียงรบกวนน้อยนะครับ แต่ถ้าดินมันแรงมากๆ เช่น ดินเค็มนะครับ ดินที่มีแร่ธาตุเยอะนะครับ กา balance มือไม่ได้ผลนะครับ แทนที่เราจะกดค้างตรงนี้นะครับ เอาใหม่ให้เรากดสั้นๆทีหนึ่งนะครับ กดสั้นๆทีหนึ่งเนอะดูปุ๊บ เห็นไหมฮะ จะขึ้นเครื่องหมายตรงนี้มานะครับ เครื่องหมายตรงนี้เรียกว่าเป็นการกา balance auto นะครับ ก็คือเดินไปกา balance ไปนะครับ เครื่องจะกา balance เองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่เอาก็กดออกเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปโหมดสาม เลือกฟันเฟืองเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ความดังลำโพงนะครับ ดังสุดที่ ยี่สิบห้า นะครับ กดเปลี่ยนค่าโดยบวกลบนะครับ อ่า อันนี้ง่ายไม่มีอะไร ต่อไปฟันเฟืองอีกทีนึง อ่า เป็นลำโพงแล้วเป็นขีดสามขีดนะครับ ตัวนี้คือโทนเสียงฮัมนะครับ มันจะเป็นเสียงครางของเครื่องนะครับ อาจจะเอาไว้หาวัตถุขนาดเล็ก หรืออาจจะเอาไว้ฟังว่าเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ อ่า ผมลองเร่งให้สูงนะครับ เร่งเสียงฮัมให้สูงนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ ต่อไปกดฟันเฟืองเหมือนเดิมครับ ไปที่โหมดต่อไป อ่า เป็นรูปเมโลดี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นลำโพงและเมโลดี้ ก็คือโทนเสียงนะครับ มันจะมีตั้งแต่หนึ่งโทน ก็คือไม่ว่าจะเป็นโลหะอะไรนะครับ จะมีโทนเสียงเดียวนะครับ ลองพดด้วงนะครับ
เหรียญสิบนะครับ
เห็นไหมครับ อ่า สองก็คือสองโทนเสียงนะครับ ลองฟังดูฮะ ลองเป็นเหล็กนะครับ อ่าเหรียญบาททำจากเหล็กนะครับ ลองเหรียญสิบนะครับ พดด้วง ต่อไป ห้าโทนนะครับ ก็แบ่งซอยตามค่า ไอ ดี นะครับ เป็นช่องนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นห้าโทนเสียงนะครับ อ่าครับผม ตัว A นะครับ
จะให้โทนเสียงสูงและยาวตามค่า ไอ ดี นะครับ
รุ่นนี้นะครับ ให้ช่วงค่า ไอ ดี นะครับ ค่า ไอ ดี ก็คือการจำแนก โลหะนะครับ มาถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่านะครับ มันก็จะเป็นโทนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า โซนนะครับ ต่อไปนะฮะ อ่า ดี พี นะ อันนี้จะเป็นโทนเสียงออกแหลมนิดนึงนะครับ มันจะเหมาะสำหรับของลึกนะครับ ถ้าเป็นวัตถุอยู่ใกล้เสียงก็จะดังฮะ แต่วัตถุอยู่ไกลนะครับ เสียงก็จะเบาลงนะครับ อ่า ไปที่โหมดต่อไปนะครับ ครับ ถูกผิดนะครับ ถูกผิดก็คือการตัดโลหะที่เราไม่ต้องการออกนะครับ วิธีก็คือเดี๋ยวผมจะออกมาหน้าจอหลักก่อนนะครับ กด pinpoint นะครับ ออกมาหน้าจอหลัก สมมุติว่าผมแปะแกว่งกระป๋อง กระป๋องโค้ก กระป๋องเป๊ปซี่นะครับ เห็นไหมฮะ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ผมอยากจะตัดออกเหลือเกินนะครับ ผมก็ไปตัดค่า หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ออกนะครับ โดยการเลื่อนไปนะฮะ เลื่อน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 ไปที่กดบวกลบนะครับ เลื่อนไป มันจะตัวเลขเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับแถบข้างบนนะครับ อ่า หกสิบแปด พอได้ หกสิบแปด ผมกดตัดเลยถูกผิดปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นฟันหลอหายไปเลยนี่ฮะ พอผมตัดไปสองช่องนะครับ ลองแกว่งดู เห็นไหมฮะ มันก็จะไม่ร้องแล้ว เพราะว่าเราตัดออกไปแล้วนะครับ เราจะเอากลับคืนก็เหมือนเดิมครับ เราก็ เลื่อนไปที่ค่าที่เราตัดนะครับ กดแล้วเราก็กดถูกผิด มันก็จะกลับมานะครับ เห็นไหมฮะ กลับมาแล้ว เราก็แกว่งก็ร้องใหม่นะครับ สำหรับตัวเนี้ยจริงๆเราไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะครับ อ่า ผมกดออกไปที่หน้าจอหลักนะครับ ขณะที่เรากำลังเดินหาอยู่ ครับ รำคาญเหลือเกิน รำคาญกระป๋องโค้กเหลือเกินฮะ อยากจะออก เราแกว่งนะฮะ แล้วเรากดเลย เห็นไหมฮะ กดเลย มันจะตัดออโต้เลยนะครับ ถ้าเรากดขณะที่เดินเครื่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่โหมดย่อยข้างล่างนะฮะ เห็นไหมฮะ ฟันหลอไปแล้ว ต่อไปโหมดต่อไปนะครับ อาจจะเป็นรูปจานนะครับ แล้วก็แกว่งซ้ายขวา อันนี้คือ speed จานนะครับ speed จานคือความเร็วในการกลับมาตรวจจับใหม่นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งนะครับ ตามหลักแล้วหนึ่งจะต้องแกว่งจานช้าๆ เน้นของลึกนะครับ สามก็
speed จานจะเร็วนะครับ ก็ ช่วยลดสัญญาณรบกวนจากในดินนะครับ เช่นงานหาดทรายที่มีสัญญาณรบกวน แต่ว่าข้อเสียก็คือความลึกมันจะลดลงนะครับ ในเครื่องที่เริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะให้มาที่ระดับสองนะครับ speed จานก็คือเริ่มไว้กลางๆนะครับ
อ่าเราก็ออกนะครับ เมื่อเราตั้งค่าตามที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ จูนอากาศแล้วก็กาว balance เรียบร้อยเราก็เดินได้เลยนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือสามปุ่มล่างนี้นะครับ ว่าเราเอาไว้ทำไมนะครับ เครื่องหมายเกือกม้านะครับ สังเกตโลหะ ในโหมดแต่ละโหมดเนี่ยเขาจะตัด auto อยู่ครับ อันเนี้ยเหมือนตัดเหล็กออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกว่งดูนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะไม่ร้องนะครับ ทีนี้เราอยากให้มันร้องเรากดเกือกม้าครับ ทุกอย่างที่ตัดก็จะยกเลิกหมดเลยนะครับ ก็คือตรวจโลหะทุกชนิดนะครับ แกว่งใหม่
ซึ่งถ้าเป็นมืออาชีพนะครับ เขาจะไม่ตัดนะครับ จะขุดทุกหลุมนะฮะ
อยากจะกลับมาค่าเดิม กดอีกทีก็จะกลับมาตัดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้บอกไปแล้วนะครับ เป็นการเลือกความถี่นะครับ ห้าสิบ สิบห้า นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ เวลาที่เราเจอของนะครับ ให้เรากดค้างนะครับ ให้เรากดค้างแล้ววาดจานไปนะครับ อ่า จุดที่แถบตรงนี้ขึ้นเต็มนะครับ เป็นจุดที่แกน แกนของจานนะครับ ตรงกับวัตถุนะครับ ดูอีกทีนะ เนี่ยฮะ ซึ่งเขาเรียกว่าปุ่มชี้เป้าหรือ pinpoint นะครับ เอาไว้ระบุตำแหน่งการขุดนะครับ ทำให้เราขุดวัตถุได้แม่นยำขึ้นนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ